ค่ะ พวกเรากลุ่มที่ 17 วันนี้จะมานำเสนอ การบำรุงรักษาเครื่องไมโครคอมพิวเตอร์ค่ะ โดยมีสมาชิกในกลุ่มดังต่อไปนี้ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนารีรัตน์เทพรินทร์รหัส 5350110061 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนาย piyarat nanakhron รหัส 5350110070
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุติมาสิริพันธ์ รหัส 5350110156 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชราชง รหัส 5450110095 ค่ะ
การจัดระเบียบไฟล์ในฮาร์ดดิสก์ด้วย Defragmentation Smart Defrag โปรแกรมจัดเรียงข้อมูล Disk Defragmenter เครื่องเร็วขึ้น โปรแกรม Smart Defrag เป็นโปรแกรมที่เรียกว่าโปรแกรมจัดเรียงข้อมูลตัวหนึ่ง ซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในโปรแกรมสำหรับช่วยทำการ Disk Defragment หรือทำการจัดเรียงข้อมูลบนอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลอย่างฮาร์ดดิสก์ให้เป็นระบบระเบียบ ที่ได้รับการยอมรับสูงตัวหนึ่งเลยทีเดียว ผู้ใช้คอมพิวเตอร์มักจะเจอปัญหาเดียวกันที่พบบ่อยๆ คือ ได้ใช้คอมพิวเตอร์ไปได้สักพักหนึ่ง โดยที่ไม่ได้ทำการฟอร์แมตหรือล้างเครื่อง เครื่องก็จะทำงานได้ช้าลง นี่เป็นปัญหาหลักๆที่พบบ่อยมากสำหรับผู้ที่ใช้คอมพิวเตอร์ที่ไม่ค่อยมีความรู้มากนัก กับการจัดการกับข้อมูลในเครื่อง โปรแกรม Disk Defrag ขอโทษค่ะ โปรแกรม Disk Defragment หรือโปรแกรมจัดเรียงข้อมูล ยังช่วยทำการปรับปรุงให้ฮาร์ดดิสก์ของผู้ใช้คอมพิวเตอร์ทำงานได้เร็วขึ้นอีกด้วย คุณสมบัติและความสามารถของโปรแกรมจัดเรียงข้อมูล Smart Defrag มีดังนี้ 1. สามารถเลือกไดรฟ์ที่ต้องการในการจัดเรียงข้อมูลได้ หรือจะเลือกทั้งหมดทำทีเดียวเลยก็ได้ 2. สนับสนุนการจัดเก็บข้อมูลทั้งแบบ NTFS และแบบ FAT32 3. เพิ่มประสิทธิภาพของอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลอย่างฮาร์ดดิสก์ของท่านให้เร็วขึ้น โดยไม่ต้องล้างเครื่อง ฟอร์แมตเครื่องใหม่ 4. สนับสนุนฮาร์ดดิสก์แบบ SSD 5. จัดเรียงข้อมูลโดยไม่สร้างความเสียหายใดๆ ให้แก่เครื่องคอมพิวเตอร์ CPU ของคุณเลยแม้แต่น้อย 6. สามารถตั้งเวลาในการจัดเรียงข้อมูลโดยอัตโนมัติได้ 7. รายงานผลการจัดเรียงข้อมูลอย่างละเอียด ย้อนหลังได้ในรูปแบบของกราฟ ดูง่ายเข้าใจง่าย 8. สามารถดาวน์โหลดได้ฟรี 100% ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ หรือมีแอปแฝงใดๆ
การสำรองและกู้คืน Windows ด้วย System Restore Backup Windows and Restore Backup Windows and Restore คือการที่เราทำสำเนาของตัวระบบปฏิบัติการไว้ และเมื่อมีปัญหาเราก็แค่เรียกคืนหรือ Restore Windows จากไฟล์ที่เราสำรองไว้ สะดวกและเร็วกว่าลง Windows ใหม่ แถมยังไม่ต้องมานั่งลงโปรแกรมใหม่ให้ยุ่งยาก ซึ่งโปรแกรมลักษณะ Backup Windows นี้ในโน้ตบุ๊กหลาย ๆ แบรนด์ ก็มีโปรแกรม Backup Windows and Restore อยู่แล้ว แต่ถ้าไม่มีขึ้นมาก็ยังมีตัวโปรแกรมของ Windows 7 จะกล่าวแนะนำการใช้งานดังนี้ การ Backup Windows and Restore ของ Windows 7 เหมาะกับคอมพิวเตอร์ที่ลง Windows Driver และโปรแกรมต่างๆ ไว้ แล้วก็ทำสำเนาไว้ก่อน ถ้า Windows มีปัญหาก็แค่ดึงไฟล์ Backup Windows มา Restore ใหม่ก็ได้เหมือนลง Windows ใหม่ ก่อน Backup Windows ให้เข้าไปที่ Control Panel เลือก System and Security แล้วไปที่เมนู Backup and Restore ขั้นตอนการ Backup ในกรณีที่ไม่เคยใช้งาน Backup Windows and Restore ก็จำเป็นต้องทำการสร้างไฟล์ Backup ขึ้นมาก่อน โดยไปที่ Create a System Image ให้ทำการ Create a System Image เพื่อเริ่ม Backup Windows ถ้าหากไดรฟ์ในฮาร์ดดิสก์เราพื้นที่ไม่พอในการ Backup Windows โดยอาจจะสร้าง Backup ไปที่ DVD หรือไดรฟ์อื่นๆก็ได้ โดยโปรแกรมยังสามารถเลือกไปเซฟที่ไดรฟ์อื่นๆบนเน็ตเวิร์กพร้อมใส่ User Password เครื่องของเราในกรณีล็อกเครื่องในการ Backup Windows หลังจากนั้นก่อนที่จะทำการ Backup Windows ก็จะโชว์ไดรฟ์ปลายทางที่เรา setup ไว้เมื่อสักครู่ ไปที่ Start Backup ต่อมาจะเป็นการสร้าง Backup Windows รอสักพักแล้วแต่ขนาดของ Windows หลังจาก Backup Windows เสร็จแล้ว โปรแกรมยังตั้งเวลา Backup อัตโนมัติไว้ให้ด้วยในเมนู ซึ่งเราสามารถเข้าไปเปลี่ยนได้ตามความต้องการ
การ Restore หลังจาก Backup Windows แล้วก็มาถึงการ Restore โดยเข้าไปที่เมนูด้านล่าง Select Another Backup to Restore ถ้า Backup ในเครื่องก็จะเห็นขึ้นมาเลย แต่ถ้ากรณีไม่เจอไฟล์ Restore Windows ก็สามารถเลือกที่ Browse จากไดรฟ์อื่นๆ หรือผ่าน Network มาก็ได้ หลังจากนั้นก็กดโอเค เพื่อ Restore Windows ได้เลย แต่ถ้าทำการ Backup Windows ลง DVD ก็สามารถใช้เป็นแผ่นบูตได้ด้วย ในกรณีที่ Windows ไม่ได้ก็แค่ใส่แผ่น Backup นี้ แล้วทำตามขั้นตอนก็สามารถเรียกค่า Backup Windows กลับคืนมาได้ โดยสามารถสร้างได้ง่ายๆ แค่คลิกที่ Create a System Repair Disk แล้วเลือกไฟล์ที่ทำการ Backup ไว้ ก็สามารถสร้างแผ่นไว้บูตเผื่อได้ในภายหลัง
การกู้ข้อมูลด้วย Easy Recovery วิธีการกู้ข้อมูลด้วยการใช้โปรแกรม Easy Recovery ด้วยการเปิดโปรแกรมขึ้นมา 1. เมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วจะกดหน้าต่าง แล้วคลิกที่ Data Recovery 2. แล้วจะปรากฏรูปแบบการกู้ข้อมูลที่โปรแกรม โดยปกติแล้วจะเลือกที่ Advanced Recovery เพื่อทำการกู้ไฟล์ แต่ถ้าเป็นไฟล์ที่เราได้ทำการเพิ่งจะลบไปไม่นาน ก็จะสามารถที่จะ Delete Recovery ได้เลย 3. เมื่อเราคลิกไปแล้วก็จะมีหน้าต่าง Destination Warning ขึ้นมาก็ให้คลิกโอเคเพื่อดำเนินการต่อไป 4. เมื่อมาถึงขั้นตอนนี้จะปรากฏเห็นไดรฟ์ต่างๆ ที่เราสามารถเลือกไดรฟ์ที่เราจะกู้ข้อมูลขึ้นมานั่นเอง ซึ่งเราเลือก ก็กดคลิก Next เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป 6. เมื่อโปรแกรมดำเนินการสแกนไฟล์ทั้งหมดที่อยู่ในไดรฟ์ที่เราเลือก ซึ่งเราก็ต้องรอสักครู่ แล้วแต่ปริมาณข้อมูลที่อยู่ในไดรฟ์ว่ามากน้อยเพียงใด ถ้ามากอาจจะนานหน่อย แล้วเราก็ทำการเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการกู้ขึ้นมา โดยการติ๊กเครื่องหมายถูกที่ช่อง ส่วนแถว Condition จะเห็นว่ามี G และ X ซึ่งหมายถึง X จะแสดงว่ามีโอกาสที่กู้ข้อมูลได้น้อยมาก G จะหมายถึงการกู้ข้อมูลมาได้สูง แล้วก็กด Next เพื่อสู่ขั้นตอนต่อไป 8. ขั้นตอนนี้จะเป็นการระบุตำแหน่งการเปิดไฟล์ที่โปรแกรมกู้มาไว้ที่ไหน ให้เราเลือกตามที่เราคิดว่าสะดวก โดยการกดปุ่ม Browse แล้วเลือกเก็บไว้ที่ใดตามที่ต้องการได้เลย แต่ถ้าเลือกที่ Recover to at FTP จะเป็นการเซฟไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ 9. ไดรฟ์และโฟลเดอร์ที่เราเลือกนั้นจะต้องไม่ซ้ำกับตำแหน่งเดิมของไฟล์ที่เรากู้ขึ้นมา เพราะตำแหน่งเดิมนั้นจะเป็นตำแหน่งที่ไม่ปลอดภัยแล้ว โปรแกรมจึงทำการเก็บไว้ที่อื่น เพื่อเป็นการสำรองข้อมูลที่ถูกต้อง แล้วคลิก Next เพื่อดำเนินขั้นตอนต่อไป 10. เท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยสำหรับการกู้ไฟล์และถึงแม้จะมีโปรแกรมดังกล่าว แต่เราก็ควรที่จะสำรองข้อมูลไว้เป็นการดีที่สุด เพราะว่าในปัจจุบันมีฮาร์ดดิสก์ที่มีความจุมากแต่ราคาถูกก็ควรที่จะซื้อมาเพื่อสำรองข้อมูลเพื่อความมั่นใจ
กลุ่มที่ 17 ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ